ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSchool นะครับผม ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับ ของสวมใส่ลงดันของผมนะ ที่ผมใช้ลงดันนะครับสำหรับอาชีพ BL นะ Blader นั่นเองนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ ตั้งไปที่อุปกรณ์นะครับผม ก็จะมีแหวน105นะครับที่ผมใส่นะ อันนี้เป็นเดี๋ยวผมจะ บอกเครื่องพวกประดับก่อนนะ ก็จะมีพวกแหวน Critical Ring ครับบวก2นะครับ ก็คือ crit damage 15% นะครับ แล้วก็ crit rate นะครับผม บวก 15% นะครับผม แล้วก็แหวน105นะครับผมก็บวก crit rate 15 crit damage 3 Attack 10 Magic Attack 10นะครับ แล้วก็เลือด 15 นะครับผม ส่วนแหวนอีกอันนึงก็จะเป็นแหวนไทเลนนะครับผม ก็จะเป็น crit damage 15% Sword Amp 2นะครับ แล้วก็ Magic Amp 2บวก Defense 20 แล้วก็เลือดบวก 10 นะครับ Magic Attack บวก 10 แล้วก็ Attack บวก 10 นะครับ ส่วนเท้าที่ผมใส่ก็เป็นเท้า Craftsman นะครับ ขั้นซิกนะครับผม ก็จะบวก 17 นะ ก็เจาะแล้ว 3 รูนะครับ เป็น Sword Amp ทั้ง 3 รูนะครับผม ส่วนมือก็จะเป็นมือฟ้านะครับ Metal นะครับบวก 8 นะ ออฟม่วงนะครับผม ก็ไม่ได้ใส่ Craftsman อะไรนะครับ ก็ใส่ไป ให้มันตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือถ้างบไม่เยอะก็ใส่แบบนี้ไปนะครับผม ก็จะเป็นออฟ Attack 2รูนะครับ 2รูก็ได้ประมาณ 90 นะครับผม นี่แหละก็ Amp 7 ส่วนอาวุธนะครับผมก็จะเป็นอาวุธซิก Craftsman นะครับบวก 18 นะครับผม ก็ออฟ crit damage 2รูแล้วก็ Sword Amp 1รูนะครับ Sword Amp นะ อีกข้างก็เหมือนกันครับ Sword Amp 1รูเหมือนกัน เสื้อก็จะเป็นเสื้อ ซิก Craftsman นะครับผม นี่เลยก็ Sword Amp 2รูนะครับ แล้วก็ Max Crit Rate 1รูนะครับผม ส่วนหัวนะครับก็จะเป็น crit rate 2รูนะครับ แล้วก็ crit damage 1รูนะครับ ก็เป็น Craftsman ซิกเหมือนกันนะครับผม ก็นี่ครับก็จะได้ป้องกันมาด้วยนะ คือขั้นซิกเนี่ย พวกชุดซิกอ่ะมันจะได้ สถานะพิเศษครับ stat พิเศษอ่ะ อย่างเสื้อก็จะได้เลือดนะครับ อันนี้ก็จะมีกัน amp แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น defense นะแบบนี้ของผมมันเป็น defense ส่วนอาวุธเวลา Craftsman ก็จะได้ Attack ทั้งหมดบวก15 นะครับ ประมาณนี้ สองข้างก็ 30 นะครับ ส่วน talisman ก็จะเป็นบวก4นะครับผมเข็มขัดบวก7นะครับ คุม fighter เมทิลนะครับ แล้วก็ ขนดำนะบวก6นะ ประดับเนี่ยใส่บวก5บวก6ก็ได้นะ เรางบไม่เยอะไม่ต้องใส่อะไรบวกเยอะขนาดนั้นบวก5บวก6ก็พอนะครับ ประมาณนี้ ส่วนกำไลเซน่าก็จะเป็นเจาะเกาะนะครับ เอาเน่าๆไปก่อนนะไม่ต้อง รุนแรงอะไรขนาดนั้นเอาแค่เจาะเกาะก็พอ <laughs> หูครับหูก็จะเป็นหูแวมครับ พาเนเลียนก็บวก6นะครับผม ชามก็เนี่ย บวก5สีม่วงครับผม มอไซค์ก็ใน shop เลย7วัน งบน้อยฮะ ก็จะประมาณนี้ครับของสวมใส่นะส่วน costume เหรอครับ costume ก็จะมี crit damage costume ก็ขอออฟเน่าๆไปก่อนนะใส่ไปก่อนนะ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรรับของตัว BL นะ ก็จะมีประมาณนี้ฮะอื่นๆก็ไม่มีอะไรละอันนี้ก็7วันเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ stat นะครับ ก็อันนี้ตัวนี้จะเล่นเป็นสาย strength นะ สาย strength นะครับก็เนี่ยก็จะเป็น DEX ก็ อัพตามนี้ หรือว่าแล้วแต่เราจะเล่นสาย DEX หรือ strength นะครับเราเลือกได้นะครับ max cri ก็อยู่ที่ประมาณ63นะครับผม crit damage ก็อยู่ที่ประมาณแป๊บนึงนะ ผมต้องกดออกก่อน โอเค crit damage ก็อยู่ที่218นะครับ สวัสดแอมอยู่ที่107นะครับผม จากเกาะก็จะอยู่ที่150นะครับ ประมาณนี้นะ เลขแดงก็อยู่ประมาณ4,279 นะครับ ส่วน Defense ก็อยู่ที่ 2,236 นะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกดูดเลือดใช่ไหมดูดเลือดดูดมานาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เท่านี้ฮะสำหรับตัว BL นะครับก็คลาส17นะ ส่วนฉายาก็ อันนี้ฉายากิจกรรมนะครับได้จากการลง dungeon guild นะครับเอ้ยได้จากการที่เราอยู่กับ guild level 6นะครับก็จะได้ฉายานี้มาใส่นะครับก็จะบวก Attack 4 เลือด 50 Magic Attack 4 แล้วก็กันแอม 1% นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องอ่ะอันนี้เป็นฉายาพวกคาร์ดยศคาร์ดอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็น stack ฉายาต่างๆครับ ไม่ว่าจะทำ quest ลงดัน ทำ quest ลงดันหรือว่าทำยศเลเวลครับ เราก็จะได้มาใส่นะ ส่วนอันแรกก็จะเป็นแค่ชื่อนะครับ ที่เราอยากให้แสดงนะครับ เราจะชื่ออะไรก็ได้ครับ เราก็กดเข้าไปมันก็จะแสดงครับ แต่จะไม่มี stack ให้ใช้นะ สมมติ ฉายานี้มี stack แบบฉายานี้มี stack defense ใช่ไหม เรากดใส่ไปปุ๊บ แต่เราจะไม่ได้ defense นะ เราจะได้แค่ชื่อนะครับ มันเป็นแค่ชื่อแสดงนะ เราจะใช้ชื่อไหนก็ได้ ประมาณนี้ฮะ เอาใช้อันไหนดีอะ 1,000 แล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็ไปดูในส่วนของ skill นะครับ ที่ผมจัดนะครับผม อันนี้จะเป็น skill หมู่นะครับ skill แรกนะ จะเป็น skill หมู่นะครับ ก็ combo ผมก็จะใช้ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ก็ลองจัดกันดูนะว่าเราอยากใช้แบบไหนนะ ผมก็ใช้ตามนี้เลย อันนี้คือ skill หมู่นะครับ ส่วน skill เดี่ยวนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้ฆ่าบอสตีคนอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าของแต่ละคนเขาตั้งยังไง แต่ของผมตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูได้นะครับ ส่วนแบต3ผมตั้งเป็นแบบนี้ฮะB B A B นะครับ แล้วก็ A A B A นะครับ แล้วก็ A B A A นะครับผม แบต3ผมนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงเหรอครับ สัตว์เลี้ยงก็เป็นออฟเน่าๆอ่ะตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย มีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหรือเปล่า skill อัปเกรด ผมเรียนประมาณนี้นะ skill อัปเกรดนะครับ พวก buff ก็อัพประมาณนี้นะครับ จัดเรียงกันได้เลยนะ พวก buff อะไรพวกเนี้ย ปีก ก็ไม่น่ามีอะไรอะ โอเคครับทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ส่วนพวก เวลาเอาไว้ลงวอล PVP อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้คลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มา เอาของให้ดูนะครับ ก็ เห็นเวลา stream แล้วคนดูถามว่าขอดูของหน่อยมีคลิปแยกให้ดูไหม ผมก็จะมาให้ดูประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่แบบงบไม่ถึงหรืองบน้อยๆครับผมว่าหาคาร์บม่วงหรือคาร์บแมนหนึ่งรู หนึ่งรูใส่ไปก่อนก็ได้นะครับผมเอา amp แหละเราก็ออฟเป็นอาจเท้าอาจจะเป็นเลือดก็ได้ครับ ส่วนมือก็เป็น attack ประมาณนี้ฮะ ส่วนหัวดาบอันนี้ก็เราก็มีเงินซื้อ crit damage อยู่แล้วใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง สองรูก็ได้ครับรูเดียวก็ได้ใส่แค่เราลงดันไหวก็พอนะครับ เพราะยังไงเราลงดันก็บางดันก็จะเป็นลงแบบปาร์ตี้อยู่แล้วใช่ไหม มันก็สบายขึ้นนะครับ ส่วนอะไรพวกเนี้ยเราก็หาแอมหนึ่งรูอะไรพวกนี้มาใส่ ก็สำหรับสายประหยัดนะ ก็ ไม่มีอะไรละ เอาเป็นว่าขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบลืมกดไลค์กดแชร์ไปตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย